ใครทันข่าวยุคเก่งเกียร์อาบ้างจำได้ไหม
ทัน จำได้เป็นตำนาน
เป็นตำนานถอย
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
<laughs> แต่ตอนนี้คุณเก่งเขาไม่ทำอย่างนั้นแล้วนะ
ไม่ทำแล้วแต่ยังเป็นตำนานไงคนยังจำได้ไง
วันนี้จะมีคนประกาศล้างตำนานเก่งเกียร์อา
ฮะ จะโค่นตำนานเหรอ
จะโค่นตำนานเดี๋ยวพาไปดูภาพหน่อยแล้วกันว่าจะโค่นได้ไม่ได้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
เออ ไปลองเลี้ยงเบียร์1,000ว่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริง จริง
โอ้เฮ้ยพี่มันเอาอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้
คืออะไรงง
ขึ้นรถหนี
รถคันที่ติดกล้อง
เออเออ
ถึงกับอุทานว่าเฮียอะไรกันเนี่ย
<laughs> เอ
<laughs> คืออย่างนี้ฮะ
อ ค่ะ
กระบะสีขาวสองคันเนี่ยเขาชนท้ายกันก่อน
เออเออเออ เออนี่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 
แล้วรถสีขาวแล้วรถที่มีกล้องเขาเบี่ยงหลบ
ค่ะ
จังหวะเบี่ยงหลบไปปุ๊บเขาเห็นกระบะคันหน้าอยู่ดีๆใส่เกียร์อา
ถอยหลังมาชนคันหลัง
ถอยชนคันหลังแล้วแบบชนแรงจนแบบท้ายขึ้นไปบนกระโปรงรถอ่ะ
เออ ขี่กันเลยอ่ะ
ขี่กันแบบนี้
เออ
นี่แหละฮะตำนานเกียร์อา
อืม
บทใหม่เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมปึ้งขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ
คนที่ขับรถติดกล้องเขายังงงอยู่เลยเฮียอะไรกันเนี่ย
อืม อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็เหมือนกับเขาก็หันไปดูเหตุการณ์แต่เราไม่เห็นภาพ
อืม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 
ขึ้นรถหนีนี่เขาพูดอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยรถติดกล้องเขาก็เคลื่อนผ่านไปจากจุดเกิดเหตุช่วงท้ายคลิปเราจะเห็นว่าจะมีนี่ไอ้กระบะคันที่เป็นเกียร์อาเนี่ยคุณผู้ชมขับแซงรถคันที่ติดกล้องไปแสดงว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
หนีไปแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่ใส่เกียร์ R ไปชนอีกทีนึงนะครับแล้วด้านหลังยังมีรอยชนตรงบริเวณกันชนเลยเห็นไหม
อืมอืมห้อยเลย
ห้อย <laughs> ห้อยลงมาเลยนะครับนี่ก็คือกำลังขับหลบหนีฮะ เจ้าของคลิปเขาเลยนำมาโพสต์ลง Facebook ของตัวเองแล้วเขียนอธิบายอย่างนี้ว่าคนสมัยนี้โหดจริง
ไปลองเลี้ยง
อืม
ก่อนที่เพจดังอย่างเฮียขับรถจะนำมาแชร์ต่อแล้วเลยเขียนตั้งว่าตำนานเกียร์
เบียร์ 1,000ว่ะ
R รุ่นใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว
ค่
ไปลอง
โอ้โห
เลี้ยงเบียร์ 1,000ว่ะ
ะ
ชาวเน็ตก็เลยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะบอกทั้งสนุกตอนถอยหงอยตอนประกันไม่จ่าย <laughs> บางคนก็เขียนว่าตำนานถอยหลังได้เกิดขึ้นอีกแล้วพี่
ค่ะ
แต่บางคนมาตั้งข้อสังเกตแบบนี้
ยังไงคะ
บอกเฮ้ย หรือ อุบัติเหตุหรือเปล่า
อืม
ไปลอง
บังเอิญคนขับรถกระบะเขาอาจจะตกใจ
เลี้ยงเบียร์ 1,000ว่ะ
เขาอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์มากๆเลย
แล้ว
แต่ก็เป็นไม่ได้
เป็นไปได้
แต่
ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
แต่เขาหนีไง
แต่เขาหนีถูก
เออค่ะ
คือคนที่มองโลกในแง่ดีบอกเขาอาจจะตกใจเกียร์มันเลยไปใส่เกียร์
ค่ะ
R เป็นเกียร์ถอยไงฮะ
อ๋อ
นี่แต่สุดท้ายก็คือหนีไปอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเกิดขึ้นที่หน้ามหาวิทยาลัยมหิดลศารายา
อืม
ตรงสาย 4 พุทธมณฑลนะครับ
โอ้ตรงนั้นพลุกพล่าน
พลุกพล่านมากรถเยอะฮะ
รถเยอะ ค่ะ
แล้วเส้นนี้ อุบัติเหตุบ่อยครั้งครับโดยเฉพาะเรื่องชนท้ายเนี่ยเพราะว่าอะไรครับใครขับไปผ่านมาแถวนั้นนะ
อืม
จะมีป้ายเลยระวังรถชนท้ายติดไว้เป็นระยะ
อืม ค่ะ
มันแปลกไงแสดงว่าแถวเนี้ยชนท้ายกันบ่อย
ค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงขับชนท้ายกันบ่อยใช้ความเร็วเบรกกระทันหันหรือเปล่า
อืม
นี่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
คือตรงนี้เขาจะมีรถชะลอตัวเพื่อเข้าแบบว่าถนนทางฝั่งซ้ายมือ
มันจะมีตั้งแต่สายไล่เรียงมาไงสาย 2สาย3สาย่ 4แยกทั้งสองฝั่งเนี่ย
ใช แล้วบางทีจอดก็สองเลนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าพอมันมีการชะลอตัวมีการแบบว่าหักหลบเบี่ยงเลนแล้วก็ชนท้ายกันแต่ว่าทุกอย่างต้องใจเย็นเนาะ
อ๋อ ครับ ฮะ เอายังไงพ่อตำนานเกียร์ R บทใหม่ก็มาพบเจ้าหน้าที่หน่อยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ